แต่ว่าไปนางเอาตัวโจเทียนหลี่ไปจะได้ประโยชน์อะไร จีฉางต้องรู้แน่ ไปหาเขาเดี๋ยวก็รู้ ภายในข้างโลกใบเล็ก ในโลกใบเล็กยังมีความลับที่ข้ายังไม่รู้อีกมาก ข้าจะใช้ทักษะสืบค้นวิญญาณว่าพวกมันมาโลกเบื้องล่างด้วยจุดประสงค์อะไร วิธีเข้าติดต่อกับโจเทียนหลี่ ข้าสามารถรับรู้ด้วยการสัมผัสเพียงนิ้วเดียว เย่เป่ย เจ้าคงไม่คิดว่าลูกศิษย์แสนดีของเจ้าจะมารับใช้ข้าแบบนี้ อะไรกัน ข้าจะไม่มีวันพ่ายแพ้ต่อให้ตาย เย่เป่ยลูกศิษย์แสนดีของเจ้าอยู่ในมือข้าแล้ว ข้าจะล้างแค้นแทนพวกเขา ข้าจะทำให้เจ้ารู้สึกว่าการถูกหักหลังและหลอกลวงทำให้เจ้าเจ็บปวดยิ่งกว่าตายเสียอีก ถ้าลูกศิษย์ของข้าเย่เป่ยถูกพิชิตง่ายๆ นางก็คงไม่ถูกเรียกว่านางแม่มดปีศาจหรอก อาจารย์ศิษย์น้องจะตกอยู่ในอันตรายหรือไม่ หากสิ่งที่จักรพรรดินีพูดมาเป็นความจริง ไม่จำเป็นต้องสืบหาความจริงต่อแล้ว ทำได้เพียงหาตัวนางให้เจอก่อน แต่ตอนนี้นางทางไปดินแดนสวรรค์ปิดลงแล้ว ต้องรอให้คนอื่นขึ้นบันไดแห่งเทพก่อน แบบนี้อีก100 ปีก็คงไม่มีใครขึ้นไปได้ สถานการณ์ของศิษย์น้องยิ่งเป็นอันตรายมากขึ้น สาวน้อย ข้าคิดว่ามีคนหนึ่งทำได้นะ หือ นั่นใคร ไสหัวออกมาเดี๋ยวนี้ ผู้ที่สามารถมาที่ชั้นแรกของหอคอยแห่งกาลเวลาได้ จะต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน ในเมื่อเจ้าไม่เคารพชายชราอย่างข้าก็อย่าโทษข้าที่หยาบคาย ทำไมกระบวนท่าโจมตีของผู้หญิงคนนี้รู้สึกคุ้นเคยมาก เจ้าเป็นใคร เจ้ารู้ทักษะนี้ได้อย่างไร ไม่ตอบหรือ ถ้าอย่างนั้นก็อย่ามาโทษข้าก็แล้วกัน ไม่มีใครในโลกนี้ที่สามารถหลบหนีจากวังวนของเต่าของข้าได้ เชียโม่พอแค่นั้นแหละ เอ๊ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเจียโม่ ที่แท้ก็เป็นเย่เป่ยนี่เอง เย่เป่ยแล้วคนข้างๆเจ้าคือใคร นี่คือหลัวเซียวเป็นลูกศิษย์คนโตของข้า ตะกี้ข้าแค่ส่งนางมาฆ่าเจ้า หือ เจ้าพูดว่าอะไรนะ